นี่เรามาอยู่กันในเกมอะไรครับผม อ๋อเหรอครับ อย่างนี้นี่เอง คุณน้ำปั่นครับ เอ้ยมึงครับ ครับคุณรีบกดมาเร็วครับโอเค โอเคแปลว่าผมสีน้ำเงินหรือเปล่าวะ แปลว่าไอ้สีเหลืองอะดิ ใช่ครับ น้ำปั่นคุณเรียกมาเอาตังค์เร็วครับเร็วๆครับเร็ว โอ้โอยโอ้ยโอ้ยอย่าสนใจมันเราจะไม่สนใจมันเราจะกดไปเรื่อยๆมันบูลลี่แล้วครับ นี่คนที่ชอบบูลลี่ทำให้เกมไม่สนุกและมันก็จะไม่สนุกเพราะมันบูลลี่คนจนออกเกมจุด เออผมว่าเรียบหลบกระโดดกระโดดกระโดดไม่ได้เอ็มดูล็อกไม่ได้เอ็มดูล็อกอ่ะอ่ะได้เอ็มแล้วแหละอีตูดมันเอ้ย และจากนั้นพวกเราก็ได้ผลิตไปเรื่อยๆแต่นี่ได้ออกมาเป็นรูปแบบ อ๋อเหรอครับโอเคครับโอเคครับ โอเค300ครับ300แล้ว โอเคซื้อเลยป้าบ อู้ อืม ว้าว ได้เครื่องดับเพลิง อ๋อเหรอครับ นะคุณน้าป่านครับตอนนี้คุณมีเงินเท่าไหร่แล้วครับ คุณตามผมมาครับ ผมอยู่ด้านหลังครับอุ้ยคุณไปเล่นอะไรคุณไปกดตรงนี้เลยครับกดตรงนี้กดตรงไปเก็บเลยเออโอเค โอเคระหว่างนี้เราก็เก็บตาไปเลย ใช่ไปทอบประตูวะ ใช่เลยพูดถูกแล้วครับผม อืมโอ้ โอ้โห ของมันแพงแพง โอ้โอ้เป็นหลักพันไปแล้วโอ้โอ้โอ้โอเคหลักพันแหละหลักพัน 500แล้ว หน้าป่าตอนนี้ผมมีตังค์เท่าไหร่แล้วครับ ตอนนี้ผมมีตังค์เท่าไหร่ โอเคเก็บตังค์อีกสักหน่อยถึงจะได้1,000นะครับท่านผู้ชม เอาละทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้มีไม้กระทาวิเศษแบบใหม่แล้วนะทำไมผมขยับตัวไม่ได้เนี่ยโอเคผมไม่ได้มีไม้กระทา เอ้ยขยับตัวไม่ได้เนี่ยอันนี้ผมก็ได้มีไม้กระทาใหม่แล้วครับไม้กระทาตัวฟองชมพูของจีตาแล้วก็ ตอนนี้เราก็ได้เพิ่มคูณ2นะครับ จุดยอดไปเลยนะเนี่ยโอ้ว้าว แล้วกินได้ นี่มันบั๊กอะไรวะเนี่ยดูทุกคน บั๊กอะไรวะเนี่ยทุกคนครับนี่มันบั๊กอะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไร วะ เรื่องที่มันสุดยอดจริงๆเลยเว้ยโหบั๊กอะไรวะเนี่ย ใช่ ครับ ใช่ครับผม คุณนักปราชญ์ตอนนี้คุณมีเงินเท่าไหร่แล้วครับ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ทำร้ายหรอกแปลว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นมิตรแล้วเราก็จะไม่ทำร้ายเขา เฮ้ยเฮ้ยใครมันปล่อยไป ฮาย เป็นมิตรก็ดีแล้ว ตอนนี้เราได้ตั้งปราสาทใหม่แล้วครับดูสิโอ้โหอย่างโล่งแม่งมีด้านหน้าด้านข้างโอ้โหอย่างวะเนี่ยว่ะ ตอนนี้เราได้อัปเกรดแบบ โอ้ยเนาะ แล้วเราก็ตั้งแพงไปอ้าวเงินไม่ถึงโอเคเงินถึงแล้วเว้ย ตอนนี้เราเอาเงินของเราไปสร้างเรื่องกำแพงนะครับโอ้โหเรื่องก็ไร้สาระแม่งเลย แต่ศัตรูมันสามารถปลุกได้แต่สิครับเพราะเปิดโลกโต้ขนาดนี้นะ ผมอยากขึ้นไปด้านบนเพื่อไปปลดล็อกตรงนี้โอ้โหตีเหลืองหมดเลย ใช่เหลืองอ๋อยเลย โอเคตั้งได้ มันไม่ได้ท่าแบบประตูเลเตอร์เหรอ โอเค ใช่ เข้าประตูเข้าประตูน้ำปั่นคุณก็ตายอยู่ดีถ้าเข้าประตูเพื่อนร่วมทีมคุณไม่ได้เข้าประตูของคุณใช่ เด็ก ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงตัดตอนแล้วครับแต่ตัดนี้อัปเกรดของน้ำปั่นไปหมดเลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ถึง ซีซั่น2แล้วเย้ สุดยอดไปเลยครับโอ้ โหแต่ไม่มีกระต่าย มึง น้ำปัดของเจ้า ทำอะไรของ เจียวกับปีไม่ได้วะ แล้วผลแกทำอะไรของแก โอ้โหตายแล้วตายแล้ว โอเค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  มาเร็ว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  เอ้าไอ้ไอ้ไอ้ นี่เด็ก ไม่แล้วตื้ออีกแล้ว ใช่ทุกคนตะคริบ ได้ครับ เราจะพาทุกคนไปรีวิวเราจะพาทุกคนไป ก็ฝาก กดติดตามช่อง ของน้องปัดด้วยและกดติดตามช่องผมด้วยแค่นี้แหละ ขอรีวิวก่อนขอรีวิวก่อน
ครับผม
What the heck เฮ้ย ดูน้ำ นี่ ครับ
เออน้องดูสิพี่
เล่น ผมต้องการที่จะทำให้ผมนั้นเข้าสู่ช่วงยาพิเศษ น้ำปันครับ คุณดูนี่ โคตรดีเลย พวกเขาทำมัน อะไร ผมว่าเราควรจบคลิป ไปแล้ว เป็นอะไรวะ เออ ตบคลิปแล้ว